บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาท่านมิโยคาวจรนทั้งหลาย <c oughs> สำหรับเวลานี้ <c oughs> ก็เป็นเวลาที่ใกล้ที่จะเจริญพระกรรมฐานแต่ถว่าก่อนที่เราจะเจริญพระกรรมฐานกันวันนี้ผมก็ขออย่าย้ำ เรื่องการตายครั้งที่สามทั้งนี้ก็เพราะว่าจะได้เป็นนิทัศนะหรือว่าเป็นบทตัวอย่างดดวยความจริงการเล่าเล่าถึงการเรื่องผ่านการตายมานี้ก็ขอได้โปรดอย่าคิดว่าผมอดอ้างด้วยความจริงมีความประสงค์อยู่อย่างเดียว นั่นก็คือจะแนะนำเรื่องความรู้สึกที่เคยผ่านมาเพื่อเป็นการศึกษาได้รับทราบว่าอาการที่เราจะตายแต่มันมีความรู้สึกเป็นยังไงสำหรับวันนี้จะขอเล่าเรื่องตอนที่ตายครั้งที่สี่ด้วยความจริงตอนนี้ไม่ได้ตายจริงเป็นแต่เพียงว่าเตรียมตัวเพื่อจะตายเท่านั้น นี่มาตอนใช้คําว่าเตรียมตัวผู้อ่อจะตายก็จะเพิ่งคิดว่าผมเตรียมตัวเพื่อจะฆ่าตัวตายความจริงมันจะตายของมันเองแต่มันไม่ตายเรื่องตอนนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยปีพศสองพสิบสอตอนนั้นผมไม่อยู่ที่วัดท่าสูงนี้แล้ว เห็นจะเป็นเดือนเมรเดาและมีนาผมจำไม่ได้แน่ท่านพระครูวิชาญชัยคุณวัดปากคลองมาคำเท่าได้รับเรื่องสมนจจักดิ์เป็นพระครูชันเอก <c oughs> ตั้งก็มมานิมนต์ให้ไปในงานของท่านอากาศมันร้อนแสนจะร้อนผมมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือโรคความดันต่ำสำหรับโรคความดันต่ำนี้เป็นภัยอย่างหนักคือความร้อนถ้าถูกความร้อนหนักๆแรงมันจะหมดไปเฉยๆเป็าอนันว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอกำลังก็จะตกไปขณะนั้น ที่วัดท่าสุงนี้ยังไม่มีอะไรเพราะว่าผมมาปีสพสพ2511คือ25มีนาคมปีนั้นก็มาเริ่มจัดทำของเล็กๆน,น้อยๆขึ้นแล้วก็ทำกระท่อมเลนน็กยที่โคนโพแล้วก็มีกระท่อมหลังเล็กที่ไม่มีฝ้าทั้งปรากู่ในปัจจุบัน เมื่อไปงานท่านพระครูพิชานยชยคุณเวลาประมาณบ่ายสองโมงรู้สึกว่าไม่สบายมากเพราะว่าความร้อนจัดมีความเพลียเกิดขึ้นยังได้เดินทางกลับวัดเมื่อเดินทางมาแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่กับใครมากอยู่กับพี่ชายคนหนึ่งที่พื่อคือพี่วง อยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้นเมื่อขึ้นมาถึงที่พักก็รู้สึกว่าอาการเพลียมีมากขึ้นผมก็นอนในกระต่อบหลังเล็กโคนโพที่ไม่มีฝ้าที่เอาเตียงไปวางไว้ที่นั่นหนึ่งเตียงาไว้สำหรับรับแข่ตอนกลางวันเป็นประจำ <c oughs> เสียงพี่ชายผมปั่นไม้ผมได้ยิน แล้วก็นั่งทำอะไรอยู่ผมก็รู้เรื่องริยะแรกแต่ถ้าว่ามันนอนไปอาการเพียเกิดขึ้นรู้สึกว่าใจไม่ไดนวิวแต่ว่าใจมันเต้นเบาลงสายตาเริ่มสั้นสมาทีละน้อยละน้อยอาการคราวนี้เป็นอาการชิ้นเดียวกับเมื่อคราวตายครั้งที่สอง เพราะเวลาที่ตายครั้งนี้สองก็รู้สึกมีสภาพเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นเป็นโรคท้องเดินแต่วความจริงคราวนี้ไม่ได้เป็นโรคท้องเดินเป็นโรคถูกความร้อนจัดเพราะอาศัยความดันโลหิตต่ําเมื่อความร้อนจัดเกิดขึ้นเส้นโลหิตพองตัวเลือเดเลี้ยงสมองไม่พอมันก็สิ่งกําลัง แต่ผมก็ไม่ได้บอกใครมันนอนไปทั้งร่างกายมันมีสภาพเปรียจัดใจละเหียมากก็มีความรู้สึกในใจว่าสภาพของร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นสุขเลยมันมีสภาพเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็เป็นทาตมันอยู่เสมอ ในสภาพเขาร่างกายถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะยึดถือมันอะไรเป็นสำคัญ <c oughs> ยังมีความรู้สึกในใจว่าถ้าเองอยากจะพังก็เชิญพังเพราะข้าเป็นทาตเองมานานแล้วฉันดายความชั่วของเจ้าคือขันห้า มันไม่มีความกระตัญญูรู้คุณหมายความว่าตั้งแต่เกิดมาข้าเลี้ยงเองทุกอย่างจะกินอาหารอะไรข้าก็ให้จะต้องการภาพผ่อนทอนสบายประเภทใดก็หาให้จะมีความปรารถนาอย่างใดก็ให้ทุกอย่างแต่ว่าขันห้ามไม่เคยปราณี เรื่องความป่วยไข้ไม่สบายนี้เราไม่ต้องการแต่กันห้ามมันก็ยัดเยียดให้อยู่ตลอดเวลาเรื่องความร้อนร้อนจากความหิวความกระหายกับพกดดีปรากฏว่าขันห้านี้ยัดเยียดความทุกข์ให้เสมอ <c oughs> เวลานั้นมีความรู้สึกว่าถ้าขันห้ามันพังซะได้แล้วก็จะมีความสุขความรักในขันห้าไม่มีในจิต ความห่วงใยในทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆไม่มีความรู้สึกในจิตความที่ห่วงใยใครๆทั้งหมดไม่มีความรู้สึกมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าถ้าคันห้ามันพังเส้นได้เวลานี้เราก็จะมีความสุขเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราจะได้จากเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชา ที่เต็มไปด้วยความเครียดเต็มไปด้วยความอมหิตโหดร้ายคือขันห้าเวลานั้นจิตใจไม่ได้ห่วงใ่อาการมันปรากฏต่อมานั่นก็คือสายตามองสั้นเข้ามาทุกทีทุกที <c oughs> แต้ว,ว่าเรื่องทุกขเวทนาในใจไม่มีกายมันจะมีทุกขเวทนาอะไรนั่นไม่ทราบ เพราะไม่ได้สนใจหากว่าท่านจะถามว่าผมเข้าฌานสมาบัติอันดับสูงหรือผมก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฌานไม่ใช่สมาบัติไม่ใช่อะไรทั้งหมดเวนจดมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าขันห้ามมันจะพังก็ดีแล้วเพราะเราเป็นทาตุมันนาน ถ้ามันพังคราวนี้เรากับมันก็อยขออย่าร้างกันเด็ดขาดจะไม่ขอมีขันห้าเพื่อความเบ็นทาตมันต่อไปเมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์ใจก็เป็นสุขกำลังมันก็สิ้นไปทีละหน่อยๆสายตามองสั้นเข้ามาทุกทีทุกที ยังกระทั่งพี่ชายผมกำลังฟันไม้โปกๆอยู่ใกล่ความจริงเวลานั้นยินเสียงถนัดผมเริ่มไม่ได้ยินเสียงตายมองเห็นพี่ชายทำงานรังๆผลที่สุดก็มองไม่เห็นซึ่งห่างอยู่กันประมาณสามเมตรเท่านั้นเขาก็โทษนั่งอยู่ห่างกันประมาณหกเมตร มันก็ไม่ไกลนักแต่ฟันไม้เสียงดังผมเริ่มไม่ได้ยินและมองไม่เห็นวันนี้สุดสายตามันแส่งเข้ามาจนเท่ามองเห็นช่วระยะประวารประมาณสองเมตรขึ้นวาตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันลึกในใจสำหรับใจไม่มีความรู้สึกอะไรเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่าขันห้าพังก็ดีเพราะมันเป็นนายที่รร้กาดมาก มาช่วงนี้เองเกิดความรู้สึกว่านี่ความตายหรือการสลายตัวของเจ้าเข้ามาถึงอืดประสาททุกส่วนของร่างกายมันจะเริ่มหยุดดีแล้วฉันขอลาขันห้าคันห้ากับฉันเลิกกันตั้งแต่วันบัดนี้เป็นต้นไปเมื่อพังเท็ดได้ก็ดีแล้วคอยเวลานี้มานานแล้ว พอมีความรู้สึกตนนี้แทนที่สายตามันจะสั้นเข้ามาสายตากับยาวออกไปมองเห็งไกลออกไปเป็นพี่ชายที่กำลังทำงานได้ยินเสียงที่แกกำลังฟันไม้มองไกลออกไปทุกขณะจนกระทั่ง,ขงเข้าถึงสภาพปกติ <c oughs> ตอนนี้ก็รู้สึกเสียดาย คิดว่าทาไมน้อยเจ้าขันห้ามันจึงไม่พังแต่ว่าถ้าเราจะไปทําให้มันพังก็เป็นอัตตานิบายกรรมเพื่อเป็นการไม่สมควรพระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นโทษเมื่อสายตาขยายยาวไปเป็นปกติสภาพของอารมณ์จิตใจอร่างกายก็เริ่มมีกําลังเป็นอันว่าความตายยังไม่เข้ามาถึง แต่มันก็กำลังจ้องอยู่เฉพาะแค่เวลาระยะสองเมตรเท่านั้นเองมันหยุดยืนอยู่ชั่วระยะไม่ถึงสิบนาทีมันก็ถอยหลังออกไปเพราะสายตายาวไปเป็นปกติประสาทหูฟังเสียงได้เป็นปกติก็มีความรู้สึกว่าเจ้าขันห้าจังไรเองจะสลายตัวทำไมยังไม่สลาย เราไม่มีความห่วงใยในเธอเราไม่ต้องการในเธอแต่ว่าเป็นที่นา่าเสียดายถ้าว่าองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมาสศาสนาสมมาสมุทัยเจ้า <c oughs> ไม่ทรงห้ามปรามเรื่องธรรมอัตตนิบายกรรมเราจะจัดการกับมันเสีนเดียวนี้เพราะว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ตละนี่เราจะพอจะมีความสุขที่จะละขันห้าที่เต็มไปด้วยความสุขปรกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมีอาการไม่ทรงตัวเป็นแหล่งนำมาสึ่งความทุกข์แต่การจะสิ้นที่จักสายประสายก็กลับเริ่มดีมาอย่างเดิมเป็นที่น่าเสียดาย <c oughs> ความเสียดายตอนนี้ไม่ใช่เสียดายขันห้าเสียดายความตาย ว่ามันน่าจะตายไปเส้นเลยมันจะได้เหมาะดีกว่าเพราะความรู้สึกอย่างนี้ปรากฏขึ้นก็มีความรู้สึกที่จุดหนึ่งตอนนั้นปรากฏว่าเห็นภาพพระลอยมาจากที่สูงในแดงไกลแสงไกล แต่ว่าอยากก่กงไกายแสงไกลย,ยังไงก็ตามทีก็รู้สึกว่าเห็นท่านชัดมีฉับพันรองสีรัศมีโภกการปรากฏชัดลอยเลี้ยวลงมาลักษณะที่ลอยลงมาดูมันว่ามาช้าๆเห็นภาพพระก็รู้สึกชื่นใจว่าที่พึ่งใหญ่ของเราปรากฏแล้ว ต่อมาระยะประเดี๋ยวเดียวภาพพระนั่นก็ปรากฏเฉพาะหน้าอานยืนอยู่ในอากาศสูงขึ้นไปประมาณทักสามสี่วาแต่ก็เห็นชัดมีความสวยสุดงดงามเป็นประกรีพิเศษอาศัยฉับพันรังสีขอ,ององค์สมเด็จพระบรมบรมโลกเชษสวยงามมาก ความชื่นใจก็ปรากฏเรื่องร่างกายจะตายหรือไม่ตายตอนนี้ไม่ได้คิดก็คิดว่ามันจะอยู่ก็ช่างมันจะตายก็ช่างเป็นเรื่องของมันเมื่อมันอยู่เราก็ไม่มีความรู้สึกเมื่อมันจะตายเราก็ไม่มีความชียนใด คำว่าไม่รู้สึกหมายความว่ามันจะสุขหรือว่ามันจะทุกข์ก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่สนใจกับมันเมื่อมันจะกินก็ให้มันกินมันจะร้อนมันจะอาบน้ําก็เอาน้ํามาอาบให้มันทํางานตามหน้าที่ <c oughs> ด้วยการที่ห่วงใย,ยร่างกายนี้ไม่มีสำหรับเรา ก็เห็นภาวะคือภาะผู้องค์สมเด็จตัสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันกับท่านว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆอาจจะเป็นนิมิตจ,จากอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานคนได้เพราะจิตใจของผมรักพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ถ้าผมพูดมาตอนนี้ก็ขอาท่านหลายโปรดอยากเข้าใจว่าผมไม่อยากกณอนว่าตัวผมเป็นพระอรหันต์ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระอรหันต์และไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระสุนชานตามที่เขาเล่าเลยกันตอนนั้นผมมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าขันห้ามันเป็นโทษขันห้ามันเป็นทุกข์ขันห้ามมันเป็นศัตรู เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูท่านทรงตรัสไว้อย่างนั้นอารมณ์ใจของผมมันก็ชินชินต่อทุกขเวทนาทุกอย่างตามที่จะเกิดจากความเนหน็ดเหนื่อยจากร่างกายก็ดีความลาบากกายก็ดีความลาบากใจจากถ้อยคำที่ไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็น,นาที่น่าพอใจก็ดีอารมณ์ใจอย่างนี้มีความเคยชิน เมื่อกระทบกระทั่งเขาแล้วก็เกิดความไม่รู้สึกรู้สึกเฉยๆเป็นชื่อว่านินทาประสองสาถือว่าเป็นโลกกธัธรรมดาเป็นธรรมดาของชาวโลกความเนหน็ดเหนื่อยความทุกข์ต่างๆถือว่าเป็นธรรมดาของบุคคลที่เกิดมาในโลกต้องรับสภาวะอย่างนี้เมือ้กันหมด ทั้งนี้ก็เพราะว่าได้ศึกษาพระธรรมคำส,สอนขอ,ององค์สมเด็จพระบรมสุคตมาตามนั้นก็มีความรู้สึกอย่างนั้นไม่ใช่ว่าผมจะปรากรณ์ความเป็นพระอรหันต์ของผมผมไม่เคยมีความรู้สึกแตเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรนั่นไม่สําคัญมีความสําคัญอยู่อย่างเดียวว่าผมกับขันห้าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นศัตรูของผมอยู่เสมอ แต่ผมก็ไม่เกลียดมันผมก็ไม่รักมันถ้าผมเกลียดมันผมก็ต้องฆ่ามันแต่ฆ่ามันไม่ได้ล้าอาศัยมันอยู่สมเด็จพระบรมครูปรับเป็นโทษก็เลยไม่ทําไมก็เลยทําใจสบายๆก็คิดว่าถ้าอยู่ก็อยู่ไปถ้าอยาพังก็พังไปไม่เห็นยาอะไรมันมันจะเป็นยังไงก็ชฉางหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนป่วยก็ป่วย เหอยก็ช่างช่างมันทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคิดว่าชีวิตนี้ไม่กี่วันก็สลายเมื่อชีวิตสลายเมาายื่อไรความสุขใจก็จะปรากฏเมื่อน,นั้นเหมือนกับคนที่กำลังอดน้ำแต่ทราบอยู่ว่าข้างในด้านหน้าโน้นจะมีแม่น้ำสาสสะอาดมีน้ำมากจะกินจะอาบได้จิตใจก็มีความสุขชันใด กำลังใจของผมก็เป็นฉันนั้นในเมื่อสติเป็นคืนตัวรูปพระพุทธเจ้าทรงปรากฏอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะว,ว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาเป็นแต่เพียงเห็นว่าเป็นนิมิตในเป็นรูปพระพุทธเจ้ามีฉับพันรางสีรัศมีปริการ ซึ่งเป็นของธรรมดาของบุคคลที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเข้าถึงจุดจะเห็นอยู่ได้เสมอความชื่นใจปลายกฎตอนนี้เสียงองค์สมเด็จพระบรมสุูคตทรงตรัสว่าสัมภเกสีทุกทางร่างกายเท่านี้เธอมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มากหรือ ก็ต่อไปบอกว่าก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์มากแต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายไม่มีความหนักใจอะไรถ้ามีกำลังร่างกายอยู่ก็ทำงานถ้ามันไม่มีกำลังร่างกายก็จะนอนมันไปไม่ไหวถ้าร่างกายมันจะพังก็ไม่ห่วงเห็นท่านทรงแยมพระโอษฐ์สวยงามมาก แล้วก็ทรงตัดว่าการตายหรือว่าการทุกข์การที่เสวยทุกข์ในร่างกายอันเดียวไม่ความรู้ว่าชีวิตนี้มันยังมีความทุกข์น้อยกว่าที่เจ้ที่จะต้องใช้กฎของกรรมต่อไปว่ากฎของกรรมในอดีตชาตินับเป็นแสงกับ ที่เจ้าทำบาปไว้ในฐานะที่เคยเป็นนักรบฆ่าคนมาแต่ละชาติได้ชาตินะับเป็นแสนชาติเจ้าจัางใช้นี่เขาไม่หมดถ้าหากว่าเจ้ามีความห่วงใยในชีวิตจิตของเจ้าไม่พยายามหลีกหนีกรรมที่เป็นอกุศล ยังมีห่วงใยในร่างกายของตนและทรัพย์สินและพี่น้องยังสะสมทรัพย์สิสนยังคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเจ้ายังจะต้องเกิดอีกถา้าการเกิดของเจ้าต้องดูว่าเจ้าจะต้องใช้นี่สิ่งเหล่านี้เมื่อพระองค์ทรงตรัสจบเห็นว่าเขตดแดงของวัดท่าส่งเวลานั้น นับตั้งแต่คลองอยางมาถึงยันทิศเหนือยันชายไผ่บริเวณวัดเต็มวัดมีหัวคนไม่มีตัวซ้อนกันเต็มบริเวณวัดสูงกว่ายอดโพธข,ของสองเท่าอจากนั้นก็ได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในนิมิตว่านี่คนที่เธอฆ่ามาในอดีตชาติ แล้วก็ยเธอยังไม่ได้ใช้นี่กรรมกรรมที่ข่าเขาเจ้ายังไม่ได้ใช้นี่เพราะเวลาก่อนยาตายเจ้าก็อาศัยความดีคือกรรมที่เป็นกุศลได้กบ,บุญกิริยาวัตถุต้งสามได้การหนึ่งทานาไมบุญนิการจากการให้ทานสองศีลไมบุญจากการรักษาศีล สามภาวนาใหม่บุญการเจริญภาวนาจิตเป็นฌานเวลาที่จาตายเพราะสาศัยกำลังใจที่เป็นฌานมีอารมณ์เข้มแข็งนึกถึงความดีสามรายการร่วมกันเป็นปัจจัยให้เธอไปสู่สวรรค์นลพพรม,มอยู่เสมอฉะนั้นหนี้เก่าทั้งหมดนี่เจ้าจริงยังไม่ได้ใช้หนี้ แต่ถ้าหากว่าเจ้ามีชีวิตทรงชีวิตนี้ถ้าพลาดพลั้งลงไปเมื่อไรตายลงไปแล้วต้องไปสู่ใาบายผมดูชีวิตว่าที่มีกี่ชีวิตหัวหนึ่งต่อนหนึ่งชีวิตเจ้าจะต้องใช้นี่ในบุคคลที่ไม่สามารถจะนับจำนวนได้ขอท่านหลายผู้รับฟังลองคิดดู เอาแค่หัวคนวางเรียงกันเต็มบริเวณตั้งแต่คลองยางชนถึงภัยด้านเหนือที่จะวาดประกาศวันนี้แล้วมันก็สูงขึ้นไปจนทั้งเลยยอดโพถึงสองสามเท่าไม่รู้ประมาณเท่าไรพอท่านแจ้งแล้วท่านก็ถามว่ามีความห่วงใยในอะไรบ้าง ในความรู้สึกเวลานั้นก็กราบทูลว่าไม่มีความห่วงใยอะไรชีวิตเลือดเนื้อมันจะสลายตัวก็ไม่เคยมีความห่วงญาติพี่น้องทั้งหลายใดๆก็ไม่เคยมีความห่วงทรัพย์สินใดๆที่จะห่วงใยก็ไม่มีที่จะห่วงใยอีกแล้ว พอตอบตรหนี้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนองค์สมเด็จตบะที์แก้วทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็ทรงตัดว่าสมเกตสีน่าเป็นความทุกข์ที่ถูกต้องเจ้าจะสามารถหลีกหนีกฎของกรรมคือการใช้นี้กรรมจากการกระทำความชั่วของเจ้าในชาติอดีตได้เพราะมีกำลังใจที่มีความรู้สึกอย่างนี้ เสียงองสมเร็จไปจินาสีทรงตัดแล้วก็ทรงลอยหายไปนากาศความรู้สึกก็กลับคืนตัวื่อพคืนมาสู่สภาพเดิมตอนนี้ความเพรียทั้งหมดรู้สึกว่าหายไปนี่แหละท่าน,น,นหลายเป็นเครื่องเตือนใจสําหรับท่านว่าความตายนี่มันจะมีกับเราเมื่อไรก็ได้จะไปรอเวลาแก่และจะไปรอเวลาป่วยไข้ไม่สบายหนัก นี่ความจริงเวลานั้นอาการมันก็เป็นปกติอยู่ๆมันก็หมดแรงไปทำท่าจะตายเฉยๆนี่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ท่านกำฟังเพื่อเป็นการศึกษาอย่างหนึ่งถ้าเป็นประโยชน์นี่ประการหนึ่งก็เพื่อให้ท่านนันหลไม่ประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าเราอยากาตายเมื่อแก่ จงอย่าคิดว่าระยะตายอายุประมาณเท่านั้นเท่านี้จงคิดไว้เสมอว่าองค์สมเด็จพระนยีนสีรงตรัสว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายเราจะตายเมื่อไรก็ได้สําหรับวันนี้มองดูเวลาก็รู้สึกว่าหมดแล้วก็ต้องยุติไว้แต่เพียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่าน